อีกก็ป๋า เมานั่งหาบุหรี่น่ะได้หลายแล้วก้า
เออดูดูกันก็
ดกข้องมาดกไหลก็เอาละกะเอาอีกเอาละกะพอจ่ายละ
ไม่ใช่หมื่น
บัดได้เตี้ยบ่ฮู้เตี้ย
ได้จะ ก็ได้ดิเกียร์ไปเจ้าอ่ะ
บ่ถึงสองหมื่น
อืม
หมื่นแปด
อ๋อก็
ที่หน่อยหลอดของมือดกว่าต้นเนี้ย
เนี่ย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 เขา
ของป่าปีว่าต้นเนี้ย
อืมปะปิวนะกะของเปี้ยนไปจ้างผม
ไว้ล็อกฮอกนี่กิ่งแล้วบ่ามึงล็อกฮอกกะ
เจ้ามันกะ
มึงมึงมึงไม่ได้ขี้ไปเยี่ยวเลยนี่นิวไปกินข้าวตอนแล้วเดี๋ยวนะ
กินกันนะ
กินข้าวแล้วมันจ้างขี้ค้านเนี่ยมันว่าเอานั่นมีแต่ว่าอีก
เข้าแล้วขี้คานใช่นะ
ข้อแล้วที่ค้านบัดนี้เดี๋ยวกินต้องกินแมลงต้องกินรับกินนอนต้องกะ
พอดู พอหมาเนาะ ไว้หมาครบจ้ะน่ะ
หมาแล้ว
อืม
ก็เป็นไล่ตะกี้
ร้อยขี้แล้วกะ
โอ
มายืนนอกว่าอะไรอย่าง
้เด็กโป่งสติ๊กยิงขี้ข้างละ